สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ นี่เรื่อง Scammers นี่มันมีทั้งฝั่งตะวันออกทางกัมพูชาและฝั่งตะวันตกในพม่า2 วันก่อนกองทัพ พม่าเข้าไปปราบ KK Park ตรงข้าม ฝั่งไทยเรา ตรงแม่สอด KK Park ก็อยู่ในเมียวดีแหละครับชเวก็โก KK Park รู้กันมานานแล้วครับว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของเหล่าบรรดามิจฉาชีพ ตั้งแต่เรื่อง ของการทำ call center เถื่อน การ ค้ามนุษย์ ทารุณกรรมคาสิโน ทุนเทา และมีเทาทั้งจีนเทา มีทั้งกะเหรี่ยงเทา มีทั้ง BGF เทา และยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับไทยเทาด้วยครับ การเข้าไปปราบ เมื่อ2 วันก่อนนี่เขาบอกเขาจับได้ถึง 2,000 กว่าคน และไปยึดเอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Starlink ที่กลุ่มมิจฉาชีพใช้ แทน Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำไป แต่ข่าวมันกระเทือนไทยเพราะว่า ก็รู้กันครับทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหวในเมียวดีไม่ว่าจะเป็นการสู้รบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มิจฉาชีพผิดกฎหมายอาชญากรรมข้ามชาตินั่นมันก็กระทบ ไทยเราเพราะว่าหลบกันบ้างหนีกันบ้างช่องทางธรรมชาติบ้างแม่น้ำเมยก็เลยกลายเป็น จุดที่ เชื่อมต่อ เรื่อง เลวร้ายทั้งหลาย แม่น้ำควรจะเป็นสายน้ำที่สร้างความปกติสุขแต่ที่ไหนได้ครับกลายเป็นการอพยพหนีภัยกันอย่างดุเดือดและรุนแรงอย่างที่เราเห็นกัน ข่าวเมื่อวานนี้ที่มา จากหลายๆฝ่าย สำนักข่าวชายขอบซึ่งเกาะติดเรื่องชายแดนมาตลอดเนี่ย บอกว่าทาง BGF ก็คือกองกำลังชายแดน ของ กลุ่มกะเหรี่ยงนี่แหละที่ไป จับมือกันกับทหารและบอกว่าเป็นหน่วย ตระเวนชายแดน เข้าไป ตอนแรกก็บอกเป็นข่าวทหารพม่า เข้าไปก่อนนะ แล้วก็หน่วย BGF ซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับทหารเนี่ย ก็บุกเข้าไป เคลียร์ KK Park ทหารพม่าบุกตรวจค้นแหล่งอาชญากรรมริมแม่น้ำเมย ปรากฏว่าชาวต่างชาติทะลัก ข้ามฝั่งไทย นับร้อย และสำนักข่าวชายขอบบอกก็เชื่อว่ารัฐบาลมินอ่องหลายเนี่ยต้องการสร้างภาพก่อนการประชุมอาเซียน เพื่อที่จะบอกว่าฉันก็ปราบ Scammers นะ เพราะเขารู้ว่าที่อาเซียน summit เนี่ยประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ถึงแม้ว่าตัวมินอ่องหลายจะไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเพราะอาเซียนยังถือว่ายังเป็นเด็กเกเรไม่ได้ทำตาม Five Point Consensus ฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียนเลย แต่ว่าหัวข้อนี้เพราะกัมพูชาจะกลายเป็นเป้าหลักของเรื่อง Scammers เขารู้ว่าไทยก็จะนำเรื่องนี้ขึ้นแน่นอน และอเมริกันก็จะเอาประเด็นนี้เป็นหลัก ฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์กันครับว่าที่มีการไปปราบ KK Park ตรงฝั่งเมียวดีนั้นเนี่ยคงจะเป็นความพยายามของมินอ่องหลายที่จะสร้างภาพก่อนการประชุมอาเซียน เพื่อให้ประชาคมโลกเห็นว่าเขาเป็นเด็กดีนะ เขาทำตามนี้ เมื่อวานนี้ 22 ตุลาสำนักข่าวชายขอบบอกประมาณบ่าย2โมงครึ่งเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทหารของหน่วยเฉพาะกิจชกราชมนูของแม่สอดตาก จับกลุ่มครับ จับกลุ่มต่างชาติกว่า 56 คน ต่างชาตินี้มีใครจีน และก็ประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปากีสถานฟิลิปปินส์มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย มีชาวจีนอีกจำนวนเป็นร้อยคนครับที่พยายามหนีออกจาก KK Park ซึ่งคือแหล่งอาชญากรรมริมแม่น้ำเมยฝั่งเมียวดี ภายใต้การควบคุมของกองกำลังกะเหรี่ยง BGF ที่เขาเรียกว่า Karen Border Guard Force นี่ถ้าจำได้พันเอกชิดตู่นี่แหละครับ ตอนนี้เงียบไปแต่ว่าถึงแม้จะมีหมายจงหมายจับอะไรต่ออะไรต่อว่าดูเหมือนว่าแกก็ยังไปไหนต่อไหนได้ ปฏิบัติการของ BGF ก็ยังมีให้เห็นอยู่ตลอด ในรายงานข่าวนี้บอกว่าตลอดทั้งวันเนี่ยชาวต่างชาติทั้งที่เป็นเหยื่อ และที่ทำงานเป็น Scammers อยู่ใน KK Park หลบหนีออกมาครับเพราะว่าโดนจับนี่เพราะว่าทหาร BGF แจ้งว่า KK Park กำลังถูกทหารพม่าบุกตรวจค้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าความจริงเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ BGF บอกว่าเปิดประตูทุกช่องทางเคลียร์พื้นที่ให้กับชาวต่างชาติอพยพออกไป นี่ BGF จะทำตัวเป็นผู้มาช่วยเหลือหรือยังไง บอกว่าเอ้ยเขาจะมาเล่นอยู่แล้วนะอยู่หลบออกไปก่อนได้นะ เปิดประตูให้นี่เลย ทาง BGF ก็เปิดประตูทุกช่องทาง เคลียร์พื้นที่ให้กับชาวต่างชาติอพยพออกไป โดย BGF ได้ใช้รถบรรทุกขนชาวต่างชาติจำนวนมากไปไว้ที่เมียวดี ชาวต่างชาติรวมทั้งคนไทยที่ทำงาน ต้มตุ๋นหลอกลวงในแหล่งอาชญากรรมแห่งนี้คนไทยก็ยังมีอยู่นะครับแถวนั้นฉะนั้น รัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยจะต้องตอบคำถามนี้นะครับว่าจะทำยังไง จะจัดการให้มันเด็ดขาดไหมไอ้ที่บอกยาแรงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัดเน็ต ตัดไฟนะครับยาแรงหมายความว่าต้องไปตัดต้นทางเลย ซึ่งนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่เห็นการเอาจริงเอาจัง ทั้งๆที่ข่าวมีทุกวันช่วงนี้ข่าวนี้ก็เหมือนกันควรจะทำให้ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองกระทรวงต่างประเทศไทยโดยเฉพาะท่านนายกอนุทินเนี่ยเอาจริงเอาจังและหามาตรการปราบจริงอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ายาแรง ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ข้ามมา หนีมาทั้งไทยทั้งต่างชาติอื่นๆข้ามแม่น้ำเมยมายังแม่สอด ชาวจีนบางรายว่ายน้ำไม่เป็นจมไปกับกระแสน้ำก็มีครับ เหลือแค่กระเป๋าก็มีรองเท้าก็มีที่ลอยไปกับน้ำอ้าวแล้วตกลง จะไหวไหมจมน้ำแล้วยังไง กระแสน้ำพัดพาไปไหนบางรายข้ามมาอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำ ใช้โฟมเป็นที่เกาะลอยล่องน้ำเมยก็มีโอ้โห ภาพนี้ นี่ทางสำนักข่าวชายขอบก็มีภาพให้เห็นนะครับพอข้ามมาแล้วก็จับ แล้วฝั่งโน้นมายังไงฝั่งนี้มายังไง ราชมนูก็คือหน่วยเฉพาะกิจนี่แหละ บรรยากาศเคเคพาร์คถูกปิดสนิท กองกำลังนอกเครื่องแบบคอยควบคุมแต่ก็ยอมให้ชาวจีนที่ต้องการจะข้ามแม่น้ำเมยข้ามมายังฝั่งไทย ไอ้เราก็ต้องรับ ไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านี้มาตลอดสิครับ สำนักข่าวชายขอบก็ไปคุยกับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับพันเอก ชนะการแสงสอน ก็บอกว่า เพราะว่าจะมีการกวาดล้าง Scammers ของทหารเมียนมา ตั้งแต่ช่วงเวลา 14 นาฬิกา ของเมื่อวาน ก็พบว่ามีชาวต่างชาติไม่น้อยกว่า 90 คนครับ ข้ามแม่น้ำเมย ตรงข้ามตำบลแม่กุของอำเภอแม่สอดตาก จะเข้ามาทางไทยครับก็มันทะลักมาเนี่ยครับ หลังจากการกวาดล้าง Scammers ของทหารเมียนมาไทยก็ได้ให้การความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนำเข้าสู่ขั้นตอนกฎหมายเพราะคนเหล่านี้เข้าเมืองผิดกฎหมาย ทางทหารชก.ราชมนูนำส่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่แม่สอด เพื่อทำการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ก็ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นเหยื่อคนไหนเป็นผู้ก่อการ นี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่เราต้องเคลียร์ให้ได้ว่าใครคือเหยื่อใครคือผู้สมรู้ร่วมคิด เพราะว่าอาจจะหลอกก็ได้ เขาอาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เป็นอาชญากร แต่เขาทำทีว่าเขาเป็นเหยื่อก็ได้ ฉะนั้นเรื่องนี้ทั้งหน่วยชก.ราชมนู ทั้งตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจสภ.แม่สอดรวมไปถึงฝ่ายปกครองครับกรมการปกครอง แล้วก็ยังมีสำนักงานพัฒนาสังคมเพื่อความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากด้วยนะครับ ฉะนั้น พันเอกชนะการก็บอก สอบสวนล่าสุดเนี่ยทางตม.ของแม่สอดพบว่าเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดไม่มีคนไทย ส่วนใหญ่เป็นจีน อินเดีย ปากีสถาน คาดว่าจะมีการเข้ามาอีกวันนี้เมื่อวานนี้เขาพูดพรุ่งนี้คือหมายความว่า22 23 วันนี้ด้วย ทางชก.ราชมนูก็ให้ประสานทุกหน่วยงานทำตามขั้นตอนกฎหมาย ไม่พบผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ผบ.ชก.ราชมนูบอกว่า อาจจะมีชาวต่างชาติทะลักเข้ามาอีกไม่ต่ำกว่า 200-300 คน ใช้ช่องทางธรรมชาตินี่แหละครับ ข้ามแม่น้ำเมย หลบหนีเข้าไทย ถ้าพบว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ คือถ้าเป็นผู้เสียหายเป็นเหยื่อก็จะเข้าสู่กลไกการส่งต่อระดับชาติ ที่เขาเรียก National Referral Mechanism NRM นี่เขามีกติกาสากลอยู่นะครับ ถ้าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการส่งต่อ ถ้าไม่ใช่เหยื่อล่ะ แต่แล้วสำคัญคือ แล้วจะ แยกยังไง คัดแยกยังไงว่าคนนี้ ถ้าเขาเป็นอาชญากรแต่เขา แสดงท่าเป็นเหยื่อ เราจะรู้ได้ยังไง ตรงนี้ยากครับ ฉะนั้นถ้าไม่ใช่เหยื่อก็จะดำเนินการตามขั้นตอน คดีของเข้าเมืองผิดกฎหมาย ส่งกลับประเทศ จะมีภาพชุดที่ทางนักข่าวของสำนักข่าวชายขอบไปถ่ายมาว่าฝั่งโน้นเนี่ย เป็นเมืองร้างไปละ เพราะต่างคนต่างหนี เพราะว่ามินอองไลต้องการสร้างภาพ แล้วก็คนเหล่านี้แหละที่เห็นอยู่ภาพอยู่ข้างหลัง แล้วก็รถรัฐต่างๆนานา ข่าวบอกว่าหน่วยงานของกรมการปกครองประเมินเบื้องต้นนะว่ามีคน จำนวนมากหลบหนีออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนฉุกละหุก และถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายลงไปหรือว่ารุนแรงขึ้น ก็จะมีคนหลบหนีมาเข้าไทย ต้องเตรียมเผื่อ 2,000 คนเลยนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ เพราะว่าไอ้การกวาดล้างเนี่ยมันเกิดขึ้น กระทันหัน ทางกองทัพพม่ารู้ดีว่าตอนนี้ข่าวนี้เรื่องใหญ่ Scammers ทั้งจีนเองก็ต้องการแสดงว่าปราบอเมริกันข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่อง เฉินจื้อนี่ก็รุนแรง และมันทั้งฝั่งพม่าและฝั่งกัมพูชาด้วย ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าการปราบที่ KK Park เนี่ยมันก็จะขยายวง แล้วจะหนีข้ามมาทางไทยถึง 2,000 คน ตรงนี้คือปัญหาของเรามาตลอดครับ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์หรือพม.เนี่ยก็ร่วมมือกับหน่วยเฉพาะกิจ ราชมนูบอกว่า นี่นะอ๋อนี่เป็นเฉพาะกิจอีกหน่วยหนึ่งราชมนูและตำรวจตระเวนชายแดนก็ ใช้วิธีคัดกรอง ผู้หลบหนีอันนี้งานหนักแยกแยะลำบาก แล้วคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะมันต้องมีล่ามเนี่ยถ้าเป็นจีนอินเดียปากีสถานเนี่ยจะพูดภาษาอะไรกัน แล้วเราต้องมีล่ามพอเหรอที่จะทำหน้าที่ หลบหนีกันที่บอกว่าตอนนี้มีประมาณ 80-100 คนที่เพิ่งข้ามพรมแดนเข้ามาผ่านทางจุดตรวจแม่กุ ในขณะที่ยังมี ผู้คนหลบหนีเพิ่มมาตลอดเวลา เขาคาดการณ์ว่าภายในช่วงค่ำเมื่อวานนะ จำนวนผู้หลั่งไหลเข้ามาอาจจะ 200-300 คนและจำนวนทั้งหมดที่กลัวคือเป็นพัน ตรงนี้แหละไม่สนุกแน่ นักข่าวของสำนักข่าวชายขอบบอกว่าอ้างแหล่งข่าวความมั่นคงนะคงไปคุยกับเจ้าหน้าที่แถวนั้นเพราะว่านักข่าวก็รู้ว่าใครทำด้านความมั่นคงอะไรอย่างไร บอกมีคนไทยไม่น้อยกว่า150 คนหนีจาก KK Park มีคนไทยนะแต่ไอ้กลุ่มที่มีการจับได้เนี่ยไม่มีคนไทยแต่กลุ่มนี้มีแน่ บอกว่ามีคนไทยประมาณ150 คนหนีจาก KK Park ข้ามแม่น้ำเมย ถูกปกปิดอ้าวเห็นไหมทางการไม่มีคนไทยแต่เอาทำไมอ่ะความจริงไม่มีถูกปกปิดเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกรงว่าจะเกิดความยุ่งยากเรื่องการสืบสวนสอบสวน จะกลายเป็นประเด็นสาธารณะอ้าว จะปกปิดอะไรครับถ้ามีคนไทยจริงมันก็ต้องเผชิญกับความเป็นจริงก็ต้องสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัด เชื่อว่าความเคลื่อนไหวของกองทัพพม่าครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะต้องการสร้างภาพ ให้ที่ประชุมสุดยอดอาเซียน ซึ่งจะมีขึ้น 26-28 ตุลานี้อีก 3 วันเนี่ย บอกประชาคมโลกจะได้เห็นว่ารัฐบาลทหารพม่าเอาจริงปราบปรามจริงแต่เอาทำไมเพิ่งทำ ถ้าเอาจริงทำไมเพิ่งมาทำตอนนี้ แหล่งข่าวความมั่นคงไทยเนี่ยก็บอกอย่างนี้บอกว่ากองทัพพม่ากับ BGF เป็นพวกเดียวกัน เป็นไปไม่ได้ที่ทหารพม่าจะบุกลุยเข้าไปใน KK Park เพราะพื้นที่นี้อยู่ในการควบคุมของ BGF เนี่ยมีทหารนะมีอาวุธด้วยนะ ฉะนั้นการตรวจค้นครั้งนี้เขาประสานกันรู้ล่วงหน้าแล้วล่ะทหารมินอ่องหลายกับ BGF เนี่ยเขารู้กัน เขาก็เลยเคลียร์พื้นที่ล่วงหน้า สร้างฉาก อย่างนี้เรียกว่าสร้างฉาก ว่าเขาเอาจริงนะปราบจริงนะ Scammers จะต้องโดนนะ ทั้งหมดนี้เป็นเกมจริงๆมันเป็นการสร้างฉากสีเทาอย่างเหลือเชื่อ แล้วก็ข่าวนี้ก็บอกว่านางสาวกฤติยาซึ่งเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายภาคประชาสังคมช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บอกว่าได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากฟิลิปปินส์18 ราย ปากีสถาน1 ราย ที่พยายามหลบหนีออกจาก เจ้านายจีน ก็คืออยู่ใน KK Park นี่แหละพวก Scammers นี่แหละ และบอกไม่ปลอดภัยจึงประสานไปที่หน่วยช่วยเหลือของกองกำลัง BGF ส่งทหารเข้าไปตรวจสอบพิกัดตามความช่วยเหลือ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็สสอย่างคุณกนวีสืบแสง พรรคเป็นธรรมเนี่ยที่เขา ติดตามเรื่องเหล่านี้เขาก็บอกว่ารัฐบาลไทยต้องไปเช็คนะ ต้องไปตรวจนะเพราะว่านี่อาจจะเป็นการสร้างฉากของมินอ่องหลาย แต่ว่ามันกระเทือนเราไง มันทำให้เราอยู่ในฐานะที่กำลังถูกตรวจสอบว่าไทยเราเกี่ยวข้องโยงยังไงหรือไม่แล้วถ้าเป็นจริงอย่างที่ สำนักข่าวชายขอบบอกว่าหน่วยความมั่นคงของเราที่ไม่ปรากฏชื่อเนี่ย มา บอกว่า คนไทยก็มีนะ100 กว่าคนด้วยแต่ไม่เป็นข่าวเพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นประเด็น เสียชื่อไทยหรือยังไงไม่รู้ล่ะแต่ถ้ามีคนไทยต้องเป็นข่าวครับ แล้วต้องรู้ด้วยว่าเขาไปยังไงเขามายังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเพราะว่าไม่สามารถจะปิดบังข่าวนี้ได้แล้วถ้ามีทุนเทาเกี่ยวข้อง แล้วถ้ามีใต้ดินที่มันโยงกับความไม่ชอบมาพากล ในตลาด ที่ KK Park แล้วก็ มันแปลว่ารัฐบาลไทยสมรู้ร่วมคิดนะเจ้าหน้าที่ไทยนะถ้าเราไม่เคลียร์ และไม่จัดการปราบปรามจะปล่อยให้ทางโน้นทำอะไรก็ได้แล้วทะลักเข้ามา กลายเป็นปัญหาของเราปัญหาความมั่นคงปัญหาเศรษฐกิจเราแล้วก็เราก็จะถูกกล่าวหาว่าเราปฏิบัติต่อเขาเป็นมนุษยตามหลักมนุษยธรรมหรือไม่อย่างไรทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่เราเสียอย่างเดียวนะครับฉะนั้นความโปร่งใสการเปิดเผยทุกอย่าง เป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องนี้ต้องดูว่าจะนำไปสู่ การขยายผลอย่างไรในการเราปราบทั้งฝั่งเขมรและฝั่งพม่า รัฐมนตรีต่างประเทศคุณสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วเนี่ยเคยทำเรื่องพม่านี่ครับ เรื่องเมียวดีนี่แหละครับ สมัยที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศคุณสีหศักดิ์ก็ทำเรื่องสร้างคอริดอร์ ระเบียงสำหรับส่งความช่วยเหลือมนุษยธรรมเข้าไปในพม่า ตอนนั้นรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศคือคุณปานปรีย์ พหิทธานุกรเนี่ยก็จับมือกับนานาชาติทำเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนทำได้ครั้งเดียวแล้วจบ เพราะว่าในเมียวดีมันมีความซับซ้อนมาก เกี่ยวกับเรื่องความไม่ชอบมาพากล มีทั้งฝ่ายทหาร มีทั้งฝ่ายต่อต้าน มีทั้ง BGF แล้วก็มีพวกฉ้อฉล มีพวกทุนเทา มีพวก Scammers ยุ่งกันไปหมด ยุ่งกันไปหมด ดังนั้นนี่คือหนึ่งเรื่องแม่น้ำเมยกลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ควรแก่การต้องตรวจสอบอย่างลึกซึ้งกว้างไกลต่อเนื่อง อาจารย์เอ ดูปัญหาตรงแม่น้ำเมยแล้วเนี่ย รายละเอียดต่างๆ ที่ผมเล่าเนี่ย ถ้าสรุปประเด็นเนี่ย ภัยคุกคามต่อเรามันคืออะไรครับ อาจารย์เอ
ที่ชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยมันเกิดอะไรกันแน่ เมื่อมีปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมครั้งใหญ่ แต่กลับมีคำถามตามมาว่า นี่คือการปราบปรามจริงๆ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อมๆ กัน คือเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เนี่ยนะครับ มันมีภาพความโกลาหลแบบสุดๆ เกิดขึ้นเลยครับที่ริมแม่น้ำเมย ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาตินะครับ กั้นระหว่างเมืองเมียวดีของเมียนมา กับอำเภอแม่สอดของไทยเรานี่เอง มีผู้คนจำนวนมากเลยกำลังพยายามหนีข้ามฝั่งกันแบบทุลักทุเลสุดๆ ทุกอย่างมันดูรีบร้อนแล้วก็สิ้นหวังไปหมดเลยครับ คือตลอดทั้งวันเลยนะครับ มีคนเป็นร้อยๆ เลยนะ ที่พยายามหนีตายข้ามแม่น้ำจากฝั่งเมียนมาเข้ามาที่ประเทศไทย และที่น่ากังวลก็คือ นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสถานการณ์ที่อาจจะบานปลายไปมากกว่านี้อีกครับ
โอ้โห นี่คือคำบอกเล่าจากแหล่งข่าวในพื้นที่เลยนะครับ มันสะท้อนภาพได้แบบชัดเจนมากเลยว่ามันโหดร้ายขนาดไหน บอกเล่าถึงความอลหม่านและความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของผู้คนเหล่านี้ ที่ต้องเผชิญหน้ากับกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก เพื่อหนีจากอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่า ซึ่งมันรออยู่ข้างหลังพวกเขา
โอเค ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของมันกันก่อนครับ ซึ่งก็คือสถานที่ที่ชื่อว่า KK Park
ไอ้ KK Park ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่สวนสาธารณะสวยๆ อะไรแบบนั้นเลยนะ แต่มันคือศูนย์กลางขนาดใหญ่เลยของพวกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะพวกแก๊งหลอกลวงออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละครับ แล้วพื้นที่ทั้งหมดนี้เนี่ย อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลัง BGF ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ทำงานร่วมกับกองทัพเมียนมาอีกที ทีนี้ถ้าเราไปดูตามเรื่องเล่าฝั่งที่เป็นทางการเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเรื่องมันเริ่มจากกองทัพเมียนมาประกาศว่าจะบุกเข้าตรวจค้น KK Park พอกำลัง BGF ที่คุมพื้นที่อยู่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยรีบแจ้งเตือนให้ทุกคนอพยพออกไปก่อน แล้วก็เปิดประตูทุกบานเลยนะครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ ผลที่ตามมาก็คือ ชาวต่างชาติหลายร้อยคน ซึ่งในนั้นมีทั้งคนที่เต็มใจทำงานเป็น Scammers แล้วก็คนที่เป็นเหยื่อถูกหลอกมา ต้องหนีตายกันแบบหัวซุกหัวซุนเลย พอคนทะลักข้ามมาฝั่งไทยเป็นร้อยๆ แบบเนี้ย แน่นอนครับว่าทางการไทยก็ต้องรีบเข้ามาจัดการสถานการณ์ทันทีเลย ฝั่งไทยเราก็มีขั้นตอนที่ชัดเจนอยู่นะครับ หนึ่งเลยก็คือให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมก่อนเลย อันนี้สำคัญที่สุด จากนั้นก็จะดำเนินคดีในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายไปตามระเบียบ และขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เลยก็คือการคัดกรอง คัดแยก เพื่อหาให้เจอว่าใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ และมันก็จะมีกลไกสำคัญหนึ่งตัวหนึ่งครับ เขาเรียกว่า NRM หรือกลไกการส่งต่อระดับชาติ พูดง่ายๆ ก็คือ มันเป็นกระบวนการที่เป็นมาตรฐานเลยนะ ใช้ในการคัดแยก แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนที่อาจจะเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ อย่างเช่น ถ้าเจอคนที่ถูกบังคับให้มาทำงานเป็น Scammers เนี่ย เขาก็จะได้รับการคุ้มครองและช่วยเหลือครับ ไม่ใช่ถูกดำเนินคดีในฐานะอาชญากร ลองมาดูตัวเลขที่เขาประเมินกันนะครับ คือตอนแรกที่ข้ามมาเนี่ยก็เกือบ 100 คนแล้วนะ แต่ทางการคาดการณ์ว่าอาจจะมีทะลักเข้ามาอีกเป็น 200-300 คน หรือถ้าสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นจริงๆ ตัวเลขอาจจะพุ่งไปถึง 2,000 คนได้เลย ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าขนาดของปัญหาที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ชายแดนมันใหญ่แค่ไหน แล้วมันก็เป็นความท้าทายอย่างมากเลยสำหรับทางการไทยในการรับมือ เอาล่ะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะเป็นปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมแบบตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งซ้อนอยู่ครับ เป็นเรื่องเล่าที่บอกว่าทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแค่การแสดง คำถามใหญ่เลยก็คือ ไอ้ปฏิบัติการกวาดล้างที่เห็นเนี่ย มันเป็นของจริงหรือเปล่า หรือเป็นอย่างอื่นกันแน่ และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องมันพลิกเลย มีแหล่งข่าวจากฝั่งความมั่นคงชายแดนเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับว่า จริงๆ แล้วกองทัพเมียนมากับ BGF เนี่ยเขาเป็นพวกเดียวกัน แล้วการบุกตรวจค้นครั้งนี้ก็มีการประสานงานกันล่วงหน้าไว้หมดแล้ว โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างฉากให้โลกเห็นว่ารัฐบาลทหารเมียนมากำลังปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจัง โอเค ตอนนี้เราจะเห็นภาพชัดเลยว่า มันมีเรื่องเล่าอยู่สองเวอร์ชันที่มันขัดกันแบบคนละขั้วเลยนะครับ เวอร์ชันแรกคือ นี่คือปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมจริงๆ ส่วนอีกเวอร์ชันคือ ไม่ใช่เลย นี่มันคือการจัดฉากทางการเมือง เพื่อสร้างภาพล้วนๆ แล้วมันก็มีเหตุผลหลายอย่างเลยนะ ที่ทำให้คนคิดว่า เอ๊ะ หรือว่านี่มันจะเป็นการจัดฉาก อย่างแรกเลยก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง BGF กับกองทัพเมียนมาเนี่ยแหละครับ คือเขาเป็นพันธมิตรกันมานาน การจะมาบุกโจมตีกันจริงๆ จังๆ เนี่ย มันดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และอีกอย่างคือการที่ BGF ช่วยเคลียร์พื้นที่ก่อนทหารจะเข้ามาเนี่ย มันดูเหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกให้กันมากกว่าการต่อต้านนะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ มีรายงานว่าตอนที่มีคนไทยกว่า 150 คนหนีกลับมาได้เนี่ย ข่าวนี้ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาในทันที ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมต้องพยายามควบคุมข่าวนี้ด้วย แล้วคำถามต่อมาก็คือ ถ้ามันเป็นการแสดงจริง ๆ ล่ะ เขาทำไปเพื่ออะไร อะไรคือแรงจูงใจกันแน่ คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในปฏิทินการเมืองนี้แหละครับ จุดที่น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ คือเรื่องของ timing หรือจังหวะเวลา ลองดูนี่นะครับ เหตุการณ์ตรวจค้นเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ 22 ตุลาคม แต่ว่าแค่ไม่กี่วันหลังจากนั้น คือวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคม จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนพอดี คือช่วงเวลามันใกล้กันมากจนน่าสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ใช่
ดังนั้นมันเลยมองได้ว่าเป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ของรัฐบาลทหารเมียนมาในเวทีโลกก็ได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาของกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันเอง การโชว์ให้เห็นว่า เฮ้ย เรากำลังจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติอย่างจริงจังนะ มันอาจจะเป็นความพยายามทางการทูตเพื่อลดแรงกดดัน และก็สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในเวทีระหว่างประเทศนั่นเอง สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า พอการกวาดล้างอาชญากรรมมันดูเหมือนละครฉากใหญ่ที่จัดเตรียมมาอย่างดี แล้วใครกันแน่คือผู้ชมตัวจริง ที่เขาอยากให้ดูโชว์ครั้งนี้มากที่สุด
ใครล่ะ ก็ต้องเป็นอาเซียน ก็ต้องเป็นโดนัลด์ ทรัมป์ เขาต้องการโชว์โดนัลด์ ทรัมป์แน่นอน ฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ควรแก่การเจาะลึกอย่างยิ่ง นำไปสู่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
Suthichai live. Let's go. Suthichai live. ล้านหกไฟลุกแล้ว From 0 to 1.6, we broke it now. ทุกเช้าทุกข่าวคือพลังจริง We don't follow, we lead the scene. Hey, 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 hey. กาแฟแก้วแรกถึงข่าวสุดท้าย Truth never sleeps, it's in our vibe หนึ่งจุดหกล้านใจรวมเป็นหนึ่ง 1 6 M fam still rising high. ใครพร้อมพร้อมพร้อม Raise your hand up. ไฟยังไม่ดับ Never up. Turn it louder. Suthichai live. Suthichai live. ล้านหกไฟลุกแล้ว From 0 to 1.6, we broke it now. ทุกเช้าทุกข่าวคือพลังจริง We don't follow, we lead the scene. Hey, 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 hey. Suthichai live. ล้านหกสั่นสะเทือน Thank you fam pioneers. ไฟยังแรงเหมือนเดิมไม่หมด Suthichai live to the next million shot. ล้านหกสั่นสะเทือน Thank you fam pioneers. ไฟยังแรงเหมือนเดิมไม่หมด Suthichai live to the next million shot.